ภาวนาคือการฝึกอบรมจิตใจฝึกอบรมปัญญา ทำจิตใจของเรานี้ให้สงบผ่องใสปราศจากกิเลสเครื่องมัวหมอง ให้มันเจริญด้วยคุณธรรมความดีต่างๆอย่างเช่นในเรื่องของความตายนี้เราก็ใช้หลักของภาวนาก็คือ มาพิจารณาเห็นเรื่องของความตายว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิต เมื่อมันเป็นธรรมดาของชีวิตแล้วเราก็ต้องยอมรับความจริง ยอมรับความจริงแล้วเราก็โน้มเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเอง ว่าท้ายที่สุดคนเราก็ต้องจากไปด้วยความตาย เพราะว่า ไม่มีใครที่จะหนีความตายพ้นได้ สมควรที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ลุ่มหลงมัวเมาด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าเรื่องของความตายเนี่ย มันมีหลักของความจริงอยู่ว่า มันจะต้องมาถึงแก่ชีวิตทุกชีวิตอย่างแน่นอน อันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในความที่ว่าแน่นอนว่าเราจะต้องถึงแก่ความตายนั้น มันก็ไม่มีความแน่นอนที่ว่า เราไม่สามารถจะกำหนดได้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ คนนั้นจะตายเมื่อไหร่ คนนั้นเป็นพ่อเป็นแม่จะตายก่อนคนเป็นลูกจะตายทีหลังอย่างนี้ก็กำหนดไม่ได้ เราจะไปบอกว่าคนนั้นยังเด็กยังหนุ่มยังสาวจะตายทีหลังคนแก่ตายก่อนมันก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะบางครั้งคนเด็กหนุ่มคนสาวมีเหตุให้จากไปก่อนก็มี คนบางคนที่เราคิดว่าจะอยู่ได้นานๆบางทีก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน บางคนที่เราคิดว่าจะอยู่นานบางทีก็จากไปก่อน อะไรเหล่านี้นี่มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้ ไอ้เรื่องของความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ย เรื่องของความตายได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยมันมีตัวอย่างมาแล้วอยู่ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่ มีเด็กสาวคนหนึ่งอายุ16ปีเป็นลูกของเศรษฐี เด็กสาวลูกเศรษฐีอายุ16ปีนี่เป็นคนที่มีรูปร่างสวยงามมาก เด็กสาวคนนี้นี่หน้าตาผิวพรรณผ่องใสเป็นคนงามคนสวยทีนี้พ่อแม่ห่วง ลูกห่วงลูกสาวก็เลยเอาลูกไปไว้บนปราสาท7ชั้น มีปราสาทอยู่7ชั้นเอาลูกไปขังไว้ข้างบน เพื่ออะไรเพื่อว่าไม่ให้ลูกนี่ไปคบกับผู้ชาย ทีนี้ด้วยความที่เด็กสาวเนี่ย ไปแอบรักกับคนใช้ ลูกของเศรษฐีเนี่ยไปแอบรักกับคนใช้พอวันหนึ่งพ่อแม่ ของ เด็กสาวเนี่ย หาเจ้าบ่าวมาให้ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะพ่อแม่จะหาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจะจับคู่กันให้ หาเจ้าบ่าวมาให้ลูกสาวของตัวเองลูกสาวของตัวเองนี่ก็เอาเรื่องไปบอกคนรักของตัวเองว่า พี่ตอนนี้พ่อแม่จะให้ฉันแต่งงานแล้ว ถ้าพี่รักฉันจริงเนี่ยพาฉันหนีเถอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาแต่งงานกับฉันแล้วต่อให้ท่านเอาขันหมากไปขอเขาก็ไม่ยกให้หรอก ทีนี้พอตกลงกันได้ก็เลยพากันหนี ทีนี้ก็ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดไปอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นางก็ทำไร่ไถนา ทำกิจการของแม่บ้านแม่เรือนทุกอย่าง ทีนี้ไม่นานมานางก็ท้อง พอท้องทีนี้ท้องแก่ใกล้จะคลอดก็เลยบอกกับคนรักว่าบอกสามีว่าพี่พาฉันกลับไปคลอดที่บ้านของฉันหน่อยเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยเราไม่มีญาติไม่มีใครเป็นญาติพี่น้องของเราถ้าฉันคลอดคนเดียวเนี่ยมันลำบากพาฉันไปคลอดที่บ้านพ่อบ้านแม่ฉันเถอะ ทีนี้ สามีของนางก็ตอบว่า โอ้จะบ้าเหรอพากันหนีมาอย่างนี้ถ้าไปเจอหน้าพ่อแม่ก็โดนกักขังโดนทุบตีสิฉันไม่กล้าพากลับไปหรอก ทำยังไงทีนี้ ผู้หญิงก็รบเร้าให้พากลับบ้านผู้ชายก็ไม่ยอมพากลับ ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยท้องแก่ก็เลยหนีกลับคนเดียวแล้วก็บอกเพื่อนบ้านไว้ว่า ถ้าผัวฉันกลับมาแล้วถามว่าฉันไปไหนบอกด้วยนะว่าฉันไปคลอดที่บ้านพ่อบ้านแม่ฉัน ทีนี้พอสามีของนางกลับมาจากทำงานก็มาถามเพื่อนบ้านว่าเห็นเมียผมไหมเมียผมหายไปไหนเนี่ย เขาก็ตอบว่าโอ้ยนางกลับไปคลอดที่บ้าน ฝ่ายผู้ชายก็ติดตามไปได้ครึ่งทางอยู่ พอไปถึงครึ่งทางเนี่ย นางปวดท้องคลอดลูก ก็คลอดลูกออกมาคนหนึ่ง พอทีนี้นางคลอดลูกเสร็จปลอดภัยไม่มีอันตรายนางก็คิดว่าโอ้เราว่าจะกลับไปคลอดบ้านพ่อบ้านแม่ซะหน่อย แต่ตอนนี้เนี่ยเราคลอดเสร็จแล้วไม่มีธุระจำเป็นอะไรที่เราจะต้องกลับไปแล้วกลับบ้านดีกว่าก็เลยไป บ้านสามีคืน ทีนี้อยู่ต่อมาไม่นานอีกท้องอีกโยมท้องลูกคนที่สองอีกทำเหมือนเดิมอีก ขอให้สามีเนี่ยพากลับไปคลอดที่บ้านพ่อแม่ ไอ้ฝ่ายสามีนี่ก็ไม่ยอมนางก็หนีไปอีกรอบหนึ่ง สามีก็ตามไปได้กลางทางบอกให้กลับก็ไม่กลับ พอดีนางปวดท้องกลางทางเหมือนเดิม พอปวดท้องแล้วไอ้วันนั้นนี่พายุมันเข้าพอดีโยม พายุฝนมันตั้งเขามันจะตกนะ ผู้หญิงนี่ก็เลยบอกว่าพี่ไปหาที่ให้ฉันคลอดลูกหน่อยเนี่ยฝนมันจะตกแล้วฉันปวดท้องอยากจะคลอดลูกเต็มที่แล้วเราอยู่กลางป่านี่มันไม่มีร่มไม่มีอะไรเนี่ยพี่ไปหาตัดไม้ตัดอะไรมามุงบังทำเป็นหลังคาให้ฉันคลอดหน่อย ทีนี้ฝ่ายสามีนี่ก็เลยถือมีดไปถางกิ่งไม้นะ ไปเจอพุ่มไม้อยู่พุ่มหนึ่งกะว่าจะให้ เมียของตัวเองเนี่ยไปคลอดใต้พุ่มไม้ที่มันบังลมบังฝนได้นะกำลังไปถางหญ้าอยู่พอดีงูเห่ามันออกมาฉก ไอ้ผัวเนี่ยตายคาจอมปลวกนะกำลังไปถางหญ้าอยู่กะว่าจะทำที่ให้เมียคลอด ทีนี้เมียแกก็คลอดลูกอยู่คนเดียว หันหาสามีก็โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนาะยังไม่เห็นมาก็เจ็บปวดทุรนทุรายคลอดลูกคนเดียวได้รับความลำบาก พอทีนี้ฝนมันตกหนักอ่ะ ลูกสองคนก็ยังเล็กๆเนาะ เจอฝนเจออะไรมันก็ร้องไห้กระจองงอแงมันก็ มันโดนฝนน่ะ นางก็เลยเนี่ยทำท่า เอามือยันพื้นไว้แล้วก็เอาเข่ายันพื้นเอาลูกมาไว้ใต้ท้อง ทำท่า คลานเหมือนคลานเอาลูกมาไว้ใต้ท้องแล้วก็อยู่ท่านั้นจนถึงเช้า พอแต่ทีนี้นี่ถึงเช้านางก็หมดแรงพอดีเอาตัวกันลูกไม่ให้ลูกโดนฝน พอทีนี้เดินตามจูงมือลูกคนหนึ่งอุ้มลูกคนเล็กไปด้วยจูงมือลูกคนโตไปก็บอกว่าไปไปเห็นพ่อเองเดินมาทางนี้แหละไปดูซิทำไมพ่อเองไม่กลับมา พอเดินไปถึงเห็นผัวตายอยู่กลางจอมปลวก ตายอยู่ข้างจอมปลวกร้องอกร้องไห้เสียใจ ว่าผัวโดนงูกัดตายอยู่ข้างจอมปลวก ทีนี้นางก็เสียใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านไปหาพ่อแม่ พอทีนี้ทางที่จะกลับเนี่ยมันมีแม่น้ำอยู่ ไอ้แม่น้ำนี่มันก็เชี่ยวนะเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกหนักพายุมันเข้าไง พอทีนี้นางจะข้ามแม่น้ำเนี่ยนางก็ว่ายน้ำไม่แข็งแล้วตัวเองก็ไม่มีแรงด้วย ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเอาลูกไปทีละคน นางก็เลยให้ลูกคนโตเนี่ยรออยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อุ้มลูกคนเล็กไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง อุ้มลูกทุลักทุเลข้ามแม่น้ำไปเอาลูกไปวางบนใบไม้ได้เสร็จปุ๊บก็กลับมารับลูกคนโต พอกำลังกลับมารับลูกคนโตเนี่ยด้วยความเป็นห่วงลูกนะก็หันมองอยู่เรื่อยๆหันกลับหลังไปมองลูกคนเล็กอยู่เรื่อยๆพอดีจังหวะเหยี่ยวมัน เห็นเด็กน้อยเพิ่งคลอดเนี่ยมันคิดว่าก้อนเนื้ออะไรมันจะเอาไปกินนะเหยี่ยวมันก็บินลงมาโฉบไอ้เด็กทารกที่เพิ่งคลอดได้วันเดียวเนี่ย ฝ่ายแม่เนี่ยก็เลยยกมือขึ้นไล่เหยี่ยวไล่เหยี่ยวแล้วก็ร้องอกเอกโวยวายไล่เหยี่ยวนะแต่เหยี่ยวมันก็ไม่ได้กลัวไงมันอยู่ไกลมันก็โฉบลูกไปโฉบลูกคนเล็กไป ไอ้ฝ่ายลูกคนโตอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นแม่ยกมือกวักมือเข้าใจว่าแต่แม่เรียกกระโดดลงน้ำ น้ำพัดหายไปอีกคนหนึ่ง โอ้ยทีนี้แหละดูสิเมื่อคืนผัวตายพอมาตอนนี้เช้าลูกคนเล็กถูกเหยี่ยวโฉบไปไอ้ลูกคนโตกระโดดลงน้ำถูกน้ำป่าพัดไป ตายลูกก็ตายผัวก็ตายเสียใจทำยังไง เดินหน้าต่อไปกลับบ้านไปหาพ่อแม่พอดีไปสวนกันกับชาวบ้านที่เดินมาพอดีก็เลยถามว่า รู้จักเศรษฐีไหมเนี่ย พ่อแม่ฉันน่ะ ชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้ย เธออย่าพูดเลยเนี่ยฉันไม่อยากจะบอกเลย บอกมาเธอมีอะไรหรือเปล่า เนี่ยเมื่อคืนฝนมันตกหนักพายุมันเข้าปราสาท7ชั้นของเศรษฐีมันถล่มทับเศรษฐีเมียเศรษฐีแล้วก็ลูกชายคนโตตายหมดเลย3คน หันไปดูสินะเขาเผาอยู่บนกองฟืนเดียวกัน3คนไฟยังไม่มอดเลยควันยังลุกขึ้นอยู่เลยนางมองไปเห็นศพพ่อแม่แล้วก็พี่ชายตัวเองถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน ถึงความเป็นบ้าเลย วิกลจริตไปเลยรับไม่ได้สติแตก ทีนี้ผ้านุ่งเนี่ยที่ห่มผ้าห่มผ้านุ่งอะไรหลุดลุ่ยหมดเลย กำหนดไม่ได้อะคนมันเสียใจมากมันถึงความเป็นบ้าไปเลย ทีนี้นางก็เดินโซซัดโซเซร้องไห้รำพึงรำพันว่าโอ้ยผัวก็ตายลูกก็ตายพ่อแม่ก็มาตายพี่ชายก็ตายอีกชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วเดินโซซัดโซเซไปที่วัด เดินไปถึงวัดพระเชตวัน ที่วัดพระเชตวันเนี่ยพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ ชาวบ้านชาวเมืองฟังธรรมอยู่นี่เขาเห็นคนแก้ผ้าเดินมาก็ไล่นะว่าโอ้ยผู้หญิงบ้าอย่าเข้ามาเด้อออกไปออกไป พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าไปห้ามนางให้นางเข้ามาเถอะ พอนางเข้ามาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า นางปตาจาราจงกลับได้สติเถอะ ด้วยพุทธานุภาพนะ นางจากที่เป็นบ้าอยู่นี่ได้สติคืนเลยด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้า พอนางได้สติคืนก็มีคนโยนผ้าไปให้นางนางก็ห่มแล้วก็ไหว้พระพุทธเจ้ากราบพระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นที่พึ่งให้ดิฉันด้วยดิฉันเนี่ยเมื่อคืน ผัวก็ตายพอเช้ามาลูกคนเล็กก็โดนเหยี่ยวเอาไปกินลูกคนโตก็กระโดดลงน้ำน้ำซัดไปตาย ได้ยินข่าวว่าพ่อแม่กับพี่ชายตายอีกสรุปแล้ว6คนเนี่ยญาติของฉันตายหมดเลย ตายถึง6คนในเวลาเดียวกันเนี่ย เป็นที่พึ่งให้หม่อมฉันด้วย พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่า นางปฏาจาราเอ้ยอย่าเสียใจไปเลย น้ำตาที่ท่านร้องไห้ให้กับปิยชนผู้เป็นที่รักเนี่ย ตั้งแต่ท่านเกิดมาเป็นกับแสนกับแสนกันเนี่ย หลายภพหลายชาติที่ท่านร้องไห้มาเนี่ยน้ำตาถ้าเอามารวมกันเนี่ยมากมายกว่าน้ำทะเลในมหาสมุทร นี่พระพุทธเจ้าบอกว่าน้ำตาที่ร้องไห้ให้กับคนตายเนี่ยตั้งแต่เราเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย เอาแต่น้ำตามารวมกันนี่มากกว่าน้ำในมหาสมุทรนะ คิดดูว่าเราพบกับความเสียใจมามากมายขนาดไหน พอนางได้ฟังธรรมะอย่างนั้นนางก็กลับคืนสติได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน พอนางบรรลุเป็นโสดาบันเสร็จนางก็บวชเป็นภิกษุณี บวชเป็นพระผู้หญิงนะ วันหนึ่งนางกำลังล้างเท้าตักน้ำล้างเท้าแล้วก็ เห็นน้ำเนี่ยมันไหลไปได้หน่อยหนึ่งแล้วก็ขาด พอตักน้ำล้างเท้าครั้งที่สอง ไอ้น้ำครั้งที่สองมันไหลไปได้ไกลกว่าเดิมแล้วมันก็ขาด ตักน้ำล้างเท้าครั้งที่สามน้ำมันไหลไปได้ไกลกว่าเดิมแล้วน้ำมันก็ขาด นางได้สติสัมปชัญญะดูคนฉลาดโยม มองเห็นแค่น้ำล้างเท้าเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ นางพิจารณาว่าโอ้ดูสิคนเราเกิดมาเนี่ย สามารถตายได้ทุกวัยบางครั้งก็ตายตอนเด็กเหมือนกับน้ำที่เรารดไปตอนแรกแล้วมันขาดบางครั้งก็ตายตอนกลางคนเหมือนน้ำที่เรารดครั้งที่สอง บางครั้งก็ตายตอนแก่เหมือนน้ำที่เรารดครั้งที่สาม นี่แหละโยมความตายเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร โลงศพมันไม่ได้สร้างมาเพื่อใส่คนแก่เท่านั้นโยม แต่โลงศพเนี่ยเขาสร้างมาใส่คนทุกเพศทุกวัย ท่านบอกว่า บ้านหลังเล็กสุดท้ายของคน จะยากดีมีจนคับฟ้านักปราชญ์ฉลาดพาลชนไม่อาจเลือกนาคนทุกคนทั่วหน้าไม่พ้นนอนโลง จะโกงเก่งเลิศล้ำอมตะ จะยิ่งใหญ่ชัยชนะทั่วล่า ทุกเชื้อชาติวรรณะแม้พระด้วยนาอย่าอวดเก่งอวดกล้าไม่ช้าเข้าโลง สมดังบาลีที่อาตมาภาพยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า พระหราปิจะเยวุธาเยพาลาเยจปันดิตา อัฏฐาเจวะทลิทาจะ สัพเพมัจจุปรายนา แปลว่า ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนพาลทั้งบัณฑิต ทั้งคนมีทั้งคนจน ล้วนจะต้องบ่ายหน้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งสิ้น